เสร็จเรียบร้อยครับกับน้องฉลามขาวครับ Tesla Model 3 ของร้าน Autoglam เราครับก็เป็นรถของผมเองนะครับวันนี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากลำกันอยู่นานนะผมเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของผมเลยเอาตรงยังไม่เคยใช้รถไฟฟ้าแล้วก็คือมากระโดดเข้ามาเล่นกับวงการนี้เลยครับก็คือไฟฟ้าพลังบ้านอะ <laughs> หลังจากที่ได้ใช้แล้วรู้สึกประหยัดมากครับต้องบอกแบบนี้ครับกับค่าตัวนะครับตัวนี้เป็น performance นะครับราคาเนี่ยผมซื้อมาอยู่ 2,300,000 บาทนะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับแต่งไปอีกประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับจัดเต็มครับเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ชมครับว่าทำอะไรกันไปบ้างครับใส่ล้อ Forged ครับเป็นล้อ Forged 100% ครับเป็นแบรนด์ Vagforged นะก็คือแบรนด์เดียวที่ผมทำใน Everest นะฮะล้อ6รูนะครับ Vagforged เนี่ยก็มีทำ5รูด้วยครับจริงๆมันมีหลายลายมากครับแต่ลายที่ผมเลือกมาใส่ในรถของผมคันนี้คือเป็นลายรุ่น VFS033 นะครับดุหน่อยแล้วก็แบบยุโรปแบบดูแบบมี character อะลายนี้นะครับมีความแข็งแรงนะครับดีไซน์ก้านต่างๆเนี่ยดูเฉียบคมแล้วก็บางนะครับตอนแรกก็คิดว่ามันจะล้างยากหรือเปล่านะครับล้างไม่ยากครับลองเอามือล้วงเช็ดใต้ท้องอะไรได้ปกติตัวล้อนะครับเป็นสีดำเงาครับผมเลือกสเปคล้อเนี่ยตรงรุ่นสำหรับเทสลาเลยคือด้านหน้าเนี่ยกว้าง9นะครับ คือบอกแบบนี้ก่อนตัวฐานล้อของเทสลาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยกว้างด้านหลังเนี่ยกว้างนะต้องบอกแบบนี้กว้างมากครับด้านหลังเนี่ยด้วย body รูปลักษณ์เนี่ยรูปทรงเนี่ยความ shape เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเพรียวส่วนด้านท้ายเนี่ยจะบานอารมณ์แบบรถยุโรปเลยนะครับล้อหน้าหลังเนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะมิติรถเนี่ยจะดูแบบเป็นรถสปอร์ตกึ่งซีดานนะฮะพอเราใส่ล้อที่มัน fitment สวยๆมันจะทำให้รถดูเนี่ยดูเต็มแล้วก็ดูแบบอารมณ์แบบซุปเปอร์คาร์ทรงรถนี่เหมือนอะไรรู้ปะอะไรนะ Scirocco เหรอไม่ใช่Scirocco นะเหมือนคล้ายๆนะ มันดูแบบสปอร์ตสปอร์ตนะส่วนด้านหลังเนี่ยผมใส่เป็น 10 นะฮะ40 นะครับก็จะดูเต็มแล้วก็ fitment อย่างที่เห็นนะตัวยางเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้มันเป็นสเปคที่มันตรงกับตัวรถด้านหน้าเนี่ยผมเลือกยางที่ดูเต็มแล้วก็เข้ากับสเปคกว้าง9นั่นก็คือหน้า 245 35 20 นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยผมก็เลือกเป็นให้เต็มขึ้นไปอีกนะครับก็เลือกเป็น 285อย่างบางที่เขาอาจจะใส่ 27 ผมเลือกเป็น 28 ให้มันดูอมนิดนึงไม่อมเลยมันดูตั้งนะก็จะได้ fitment อย่างที่เห็นนะตัวยางเนี่ยผมเลือกเป็นแบรนด์โตโยครับเป็นแบรนด์ที่ไซส์เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีไซน์ยางเนี่ยสวยแก้มสวยนะครับแล้วก็เนื้อยางเนี่ยนุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นโตโย Proxes Sport นะครับก็จะเป็นยางสัญชาติญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นยางที่นุ่มแล้วก็มีความสปอร์ตเรื่องเสียงถามว่ามีไหมก็มีครับแต่ไม่ได้เยอะมากถือว่ารับได้นะครับตัวหน้ายางมันกว้างกว่าเดิมเยอะซึ่งถ้าเทียบกับตัวล้อเดิมยางเดิมเนี่ยไม่ต่างนิดหน่อยครับแต่ได้เรื่องของมิติรถที่ดูสวยขึ้นนะฮะก็รับได้นะครับจัดทรงด้วยชุดโช้คครับโหลดแบบนี้นะผมโหลดมาประมาณ2นิ้วอ่ะก็เลือกเป็น RSR Best_i นะครับก็ตัวนี้จะปรับนุ่มแข็งเนี่ยได้36เบอร์นะฮะเซตไปโหลดไป2นิ้วผมจะบอกแบบนี้เรื่องโช้คเนี่ยเซตยากมากตอนแรกเนี่ยมันเสร็จหลายหลายวันละผมลองปรับโช้คอยู่ประมาณสักอาทิตย์กว่านะกว่าจะเจอเบอร์ที่ชอบนะเพราะด้วยแบบนี้ครับเราจะจำภาพรถสันดาปใช่ไหมเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ด้านหน้าส่วนเทสลาเนี่ยมันไม่มีเครื่องยนต์เปลี่ยนจากเครื่องยนต์เป็นแบตมันจะอยู่ด้านล่างที่เรานั่งก็คือจากฐานล้อด้านหลังล้อหน้า ไปยันถึงก่อนหน้าล้อหลังนะฮะคือจะเป็นแบตเตอรี่เลยและน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะ balance weight ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางมันจะไม่ได้เป็นหนักหน้าอย่างเดียวหรือหนักท้ายอย่างเดียวการเซ็ตโช้คเลยยากนิดนึงฮะก็ปรับได้แล้วเจอจนเบอร์ที่ถูกใจแล้วตอนนี้ปรับหน้าไปประมาณ20นะฮะหลังก็20เท่ากันเบอร์เดียวกันเลยขับดีมากนะฮะก็เดี๋ยวจะลองเซตไปเรื่อยๆว่าจะเอาจุดที่ดีที่สุดนะฮะทรงโหลดไป2นิ้วนะฮะถามว่าขับยากไหมนะฮะแต่แต่งเสร็จนะประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ยังไม่ได้ไปเข้ากรุงเทพอะไรนะที่วิ่งอยู่ชนบทต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะฮะขึ้นทางที่ร้านสูงๆก็ขึ้นได้ไม่ติดนะฮะลงก็ไม่ติดยังไม่ติดนะฮะด้วยกันชนหน้ามันไม่ได้แบบยื่นลงเยอะผมไม่ได้ใส่พวกคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันอะไรไม่ได้ใส่นะเพราะว่าผมมองว่าถ้าใส่อาจจะขับยากนะเพราะว่าอยากได้ทรง fitment แบบนี้ก็เลยไม่ใส่ครับก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะครับเทสลาเนี่ยหน้าตามามันหล่ออยู่แล้วนะครับที่ผมเรียกน้องฉลามเพราะด้วยหน้ามันเหมือนฉลามอะ ไม่รู้คนอื่นจะคิดเหมือนผมไหมผมชอบตั้งชื่อให้นะเหมือนน้องหมีขาวผมอะแต่งแล้วมันเหมือนหมีอะเหมือนหมีนอนหมอบนะอันนี้เหมือนน้องฉลามนะฮะ อาจจะพาไปลุยดินก่อนที่จะไปลุยน้ำนะฮะ <laughs> เบรกครับผมคันนี้ก็ใส่เบรกจะเป็นรุ่น Cadillac Cts-v ครับก็จะเป็นทรงปั๊มที่มันเรียวๆ6 pot ยาวๆนะฮะจะไม่ดูใหญ่เทอะทะผมไม่ชอบเพราะด้วยดีไซน์รถเนี่ยมันดูเพรียวบางเราจะเลือกทรงปั๊มของ Cadillac ให้มันเข้ากับตัวทรงรถนะก็เลือกไปเป็น Cadillac Cts-v ครับหน้า6 pot จานหน้าเนี่ย380 มิลนะครับก็จะดูเต็มอย่างที่เห็นเลยนะฮะฮับกลางเนี่ยผมเลือกเป็นสีอลูให้มันเข้ากับตัวจานให้มันดูแบบ clean นะฮะสีฟ้าเนี่ยที่เลือกก็คือแบบอารมณ์แบบไฮบริดอะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีตรงไงก็เดี๋ยวรอติดตามว่าคอนเทนต์เยอะมากสำหรับคันนี้นะฮะด้านหลัง370ปั๊ม4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าครับมีโชว์เบรกมือไฟฟ้าออกมาก็ดูเท่ไปอีกแบบเพราะด้วยลายล้อที่มันแหมโชว์ มิติของเบรกจริงๆนะอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไปนะครับนั่นก็คือฟิล์มนะครับฟิล์มรอบคันนะครับสำหรับ Tesla เนี่ยต้องบอกว่าตัวฟิล์มเนี่ยติดเยอะมากๆครับเพราะด้วยกระจกเนี่ยมีทั้งข้างแล้วก็หลังคาผมติดเบาฟุ้งนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับแอนตาร์กติกาคือด้านนอกเนี่ยมืดตึ๊บเลยยังไม่เห็นส่วนด้านในเนี่ยใสเคลียร์นะฮะก็เป็นตัวฟิล์มที่นำเข้าจากเยอรมนีนะครับก็จะเป็นฟิล์มที่กัน UV เนี่ย 99% นะครับกันร้อนได้ 99% คือผมใช้เองแล้วก็ติดทั้ง2คันนะครับไม่ว่าจะเอเวอเรสต์แล้วก็คันนี้ฮะคือวางใจแล้วก็ใช้ฟิล์มแบรนด์นี้ได้มิติรถที่สวยด้วยติดฟิล์มดำรอบคันนะครับแล้วก็ทำให้ข้างในเนี่ยมันใสสว่างกลางคืนชัดแล้วก็เคลียร์นะฮะตัวหลังคาด้านบนนะครับก็ติดเป็นแผ่นเต็มเหมือนกันนะฮะราคาเนี่ยจะสูงกว่ารถทั่วไปปกตินะฮะสำหรับเทสลาสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับโดยรวมประมาณนี้นะครับคันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับมีแค่ล้อยางโช้คนะฮะน็อตแท้โหลดนะครับก็อ๋อแล้วก็จะมีโช้คตอนนี้ของ Profender คลอดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอคอนเทนต์ต่อไปครับอันนี้ใส่ RSR ไปก่อนครับก็เดี๋ยวรอโช้ค Profender อีกทีนึงครับเขาบอกว่า Standard ได้แล้วก็โหลดได้นิ้วกว่าๆนะฮะก็อันนี้มัน standard ไม่ได้แต่โหลดได้เยอะกว่าก็แล้วแต่ feeling เดี๋ยวจะลองให้ชมนะฮะจริงๆของแต่งเยอะมากพวกฝากระโปรงไฟฟ้าประตูไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอชมว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้พามาชมคร่าวๆประมาณนี้กับน้องฉลามขาวตัวแทนใหม่จากร้าน Autoglam ครับสำหรับใครที่มองหาร้านแต่งรถที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับเราก็เข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้วฝากเอาไว้ครับสำหรับใครที่สนใจครับรถไฟฟ้าพลังไฟบ้านนะมาแล้วครับผมกับ น้องฉลามขาวประมาณนี้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ